อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาด review ใหม่ๆที่จะเข้ามา ถ้าพร้อมแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ สวัสดีครับ มาต่อเนื่องกันเลยนะครับ กับตัวที่เจ็ดของวันนี้นะครับ ก็เป็นตัวนี้นะครับ ดับเบิลยู อี เอ็ม เก้าสอง นะครับ ตัวนี้เป็นตัวยิงเฉพาะเซมินะครับ ก็เดี๋ยวมาดูรายละเอียดของเนื้องานกันเลยนะครับ นี่นะครับ เป็นสีเงินนะครับ สวยงามนะครับขอปรับแสงนิดนึงนะครับ จะได้เห็นรายละเอียดนะครับ โอเค ในกล้องไม่แน่ใจว่าเห็นหรือเปล่านะครับ แต่ว่าตรงนี้เห็นไหมครับ ตรงนี้ จะมีเป็นรอยสีที่ไม่ค่อยเรียบนะครับ นี่นะครับ เห็นนะ พอเป็นเงาสะท้อนจะมองเห็นชัดนะครับ แต่ว่าพอตรงๆก็มองไม่เห็นเลยครับ ก็ นิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็มีอีกจุดหนึ่งนะครับ โอเค มาดูรายละเอียดกันต่อนะครับ ก็โดยรวมแล้วค่อนข้างใหม่นะครับ ตัวนี้ สีสวยนะครับ สีเงินก็เป็น ที่ต้องการของหลายๆท่านนะครับ เพราะว่าเอ่อพวกบาเลต้าเนี่ยพอเป็นสีเงินแล้วมันค่อนข้างสวยนะครับ ค่อนข้างเหมือนจริงนะครับ นี่งานสวยนะครับ นี่นะครับ โอเค เดี๋ยวมาดูเนื้องานกันภายในกันด้วยนะครับ อันนี้ให้ดู magazine ก่อนนะครับ magazine นี่ทำการเปลี่ยน O-ring วาล์วเติมไปให้นะครับ ตรงนี้นะครับผม ก็ พอสมควรนะครับ ใช้ได้อีกนานเลย นี่นะครับ มีรอยนิดหน่อยนะครับ โอเค มาดูเนื้องานกันนะครับ นี่ครับ สองท่อนนะครับ ก็ก่อนส่งนะครับ ถ้าท่านใดสั่งไว้นะครับ ก็จะทำการฉีดซิลิโคนนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดให้เล็กน้อยก่อนนะครับ มาดูท่อนล่างกันนะครับ โอเคครับ มาเดี๋ยวเรามาทดสอบยิงกันเลยนะครับ สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ ดับเบิลยู อี เอ็ม เก้าสอง ครับ ตัวนี้เป็นงานไต้หวันนะครับ สำหรับท่านใดที่ ไม่ทราบนะครับ ก็ตัวนี้นะครับ โอเคครับ มายิงทดสอบกันดีกว่า ตอนนี้ก็แรงถีบจะค่อนข้างดีนะครับ พวกบาเลต้าครับ ยิงแรงๆนะครับ ใส่กระสุนไปประมาณนึงนะครับ โอเค เดี๋ยวมาเติมแก๊สกันนะครับ นี่นะครับ แก๊สไม่รั่วไม่ซึมนะครับ ไม่มีเสียงนะครับ โอเค เดี๋ยวมาทดสอบยิงกันนะครับ เปิดนิดนึงนะครับวันนี้เราทดสอบไปหลายตัวอยู่ เดี๋ยวจะมายิงตรงช่วงด้านล่างตรงนี้นะครับ นี่ตรงนี้ที่นิ้วชี้อยู่นะครับ โอเค นี่นะครับ ทดสอบ ดับเบิลยู อี เอ็ม เก้าสิบสอง นะครับ เฉพาะ semi นะครับตัวนี้ ค่อนข้างแม่นนะครับ จะพยายามยิงกระจายนะครับ จะได้เห็นว่าลูกออกนะครับ กลุ่มกระสุนดีมากครับ ถ้าสังเกตดีๆ เห็นไหมครับ แทบจะไม่ออกจากเป้าที่เล็งเลยนะครับ นี่นะครับ ลูกหมดสไลด์ค้างนะครับ ตัวนี้ปกติดีนะครับ safe สามารถใช้งานได้นะครับ ตัวนี้นะครับ safe พอสักครู่ครับ safe ยังไม่ถึง พอดีมองกล้องอยู่นะครับ มองไม่ค่อยเห็น โอเค นี่นะครับ เมื่อขึ้น safe นะครับ ใช้งานได้นะครับ ปรับ safe ได้สองด้านนะครับ ก็ถ้าเนื้อสนใจตัวนี้ครับ ก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ รายละเอียดในการติดต่อจะขึ้นไว้ให้ด้านข้างนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะครับ จะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ คลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็ปืนใหม่จะเข้ามานะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ